สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมผักกาดหอมอิตาลีครับผมในบ้านสวน ของผมนะครับ วันนี้ผมได้ทำการทดลองปลูกผักกาดหอมอิตาลีนะครับผมตอนนี้อายุก็ครบ 45 วันแล้ว ก็จะได้เวลาเริ่มทยอยเก็บนะครับ ตั้งแต่แปลงที่ผมลงอันแรกนะครับ ก็เป็นแปลงด้านหน้านี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูผักกาดหอมอิตาลีนะครับ เริ่มตั้งแต่ในการที่ผมเพาะลงในถาดเพาะเมล็ดนะครับ เป็นระยะเวลา 7 วันนะครับผม และผมก็นำมาใส่ในถาด หลุมอีก 15-18 วันนะครับผม แล้วก็มาลงในแปลงอีก 25 วันนะครับนี่นะครับ ตอนนี้แปลงแรกที่ผมได้ลงมาก่อนก็เริ่มที่จะทยอยเก็บ ส่งให้กับลูกค้าที่ต้องการที่จะลองชิมรสชาติของผักกาดหอมอิตาลีนะครับผม ครับผมนี่นะครับผักกาดหอมอิตาลีที่ผมได้ทำการเพาะและปลูกเอาไว้ในแปลงนะครับ อันนี้ก็อายุครบทั้งหมดก็ 45 ประมาณ 45-48 วันแล้วนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าผมก็จะเริ่มตัดส่งลูกค้าแล้วนะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาดูนะครับผักกาดหอมอิตาลีนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นพุ่มเหมือนคล้ายๆผักสลัดนะครับ ก็เป็นตระกูลผักสลัดนี่นะครับ แต่ว่าผักกาดหอมไทยที่เรากินอยู่ปัจจุบันนั้นก็จะมีใบที่หยิกกว่านะครับ ผมแล้วก็ใบที่บางกว่านะครับ ส่วนผักกาดหอมอิตาลีก็ใบเขาจะหนากว่านะครับ ผมทรงเขาก็เหมือนกับ คล้ายๆดอกไม้นะครับ ผมเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับผมลักษณะนี้นะครับผักกาดหอมอิตาลี ก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจจะลองปลูกดูก็ปลูกไม่ยากนะครับ อันนี้ผมได้ทดลองปลูกแล้ว นะครับ ผมก็เป็นการปลูกที่ก็ ปลูกง่ายนะครับ ผมปลูกง่ายดูแลง่ายเหมือนกันนะครับ ผมก็ของผมก็ ใช้ดินปกตินะครับนี่นะครับ ผมก็เป็นดินร่วนที่สหายที่ผมได้หมักเอาไว้ เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ดินของผมก็เป็นลักษณะนี้ให้ท่านได้มองดูได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ง่ายมากนะครับ ผมก็ผักกาดก็จะเป็นช่ออย่างนี้นะครับ ผมผักกาดหอมอิตาลีนะครับ ถ้าใครที่อยากทดลองปลูกก็ลองนะดูนะครับ ผม ครับผมส่วนในการบำรุงต้นผักกาดหอมอิตาลีของผมก็เหมือนเดิมครับ ผมสไตล์ก็ สไตล์เดียวกับผักสลัด แล้วก็ ผักบ้านธรรมดานะครับ ผมก็ทำการ ใส่มูลไส้เดือนทุก 7 วันเหมือนเดิมนะครับ ผม แล้วก็พวกฉีดพ่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทุกวันนะครับ ผม แล้วก็มาในส่วนของ ที่อีกประมาณ 14 วันที่เราจะเก็บเกี่ยวนี่นะครับ ทุก 3 วันผมก็ฉีด ฮอร์โมนไข่ขาวนะครับผมเพื่อช่วยบำรุงให้ผักดูน่าทานนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผม นะครับ ส่วนท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองดูนะครับผักกาดหอมอิตาลีก็ปลูกลงไปในกระถางได้แต่ครั้งนี้ผมลองปลูกลงไปในแปลงผักดูว่า มันเป็นอย่างไรบ้างเพราะผมก็เป็นการทำปลูกครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาลอง ชิมลองมาดูผักกาดหอมอิตาลีว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมา เด็ดดูเด็ดใบนะครับ เดี๋ยวจะพามาลองชิม นี่นะครับ เห็นไหมครับ ว่าผักมันจะกรอบ นี่นะครับ เดี๋ยวผมมาลองชิมทานดูนะ ที่ผมได้ทานก็จะคล้ายๆพวก เรดปัตตาเวียกรีนปัตตาเวียอะไรอย่างนี้นะครับมีรสชาติกรอบ เหมือนกรีนคอสอะไรแบบนี้รสชาติของใบก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ ที่จะลองปลูกทดลองปลูกได้นะครับปลูกไม่ยากนะครับผม อย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ